สวัสดีครับ กับผม Smokesword ครับ พบกับในเกม GTA San Andreas นะครับ เอาล่ะ วันนี้เราจะมาทำการสอนลง mod กันนะครับ จะเป็น mod แบบไหน เชิญไปรับชมได้เลยนะครับ อันดับแรกเลยคือ ให้เข้ามาที่เว็บไซต์นี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ไว้ที่คำอธิบายใต้คลิปนะครับ ชื่อของ mod ที่เราจะนำมาลง นั่นก็คือ IV Graphics หรือก็คือ mod ภาพสวย ENB แบบ GTA ภาคที่ สี่ นะครับ เลื่อนลงมาด้านล่าง คลิกดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ ตุ๊ดเข้าให้ ดาวน์โหลด โอเค แล้วก็คลิกคำว่า start download ตรงนี้นะครับ ตุ๊ดเข้าให้ โอเค แท็บดาวน์โหลดขึ้นมาแล้ว โอเค หลังจากทำการดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ คลิกไปที่ไฟล์ที่เราดาวน์โหลดไว้นะครับ กดเมาส์คลิกขวา กดเมาส์คลิกขวา แล้วก็ทำการแตกไฟล์แบบที่ สาม แบบสร้างโฟลเดอร์นะครับ แตกไฟล์เลย ตุ๊ดเข้าให้ พอเราทำการแตกไฟล์เสร็จ คลิกเข้าไปในโฟลเดอร์เลยนะครับ กดเข้าไปเลย พอเข้ามาในโฟลเดอร์แล้ว ให้กดเข้าไปในโฟลเดอร์ที่มีชื่อว่า IV Graphics นะครับ กดเข้าไปเลย แล้วก็กดเข้าไปในโฟลเดอร์ที่มีชื่อว่า ENB นะครับ ตรงนี้นะครับ ENB กดเข้าไปเลย อ่า จะมีอยู่ตัวเลือกอยู่ สาม ตัวเลือกด้วยกันนะครับ ประกอบไปด้วยอ่ะ Low สำหรับคอมสเปคต่ำ Medium สำหรับคอมสเปคกลาง High สำหรับสำหรับคอมสเปคสูงนะครับ แต่สำหรับของเราแล้วเราขอเลือก Low นะครับสำหรับคอมสเปคต่ำนะครับ อ่า กดเข้าไปเลย อ่า พอเข้ามาแล้วนะครับ ให้เราทำการลากคลุมไฟล์ให้หมดเลยนะครับ แบบนี้นะครับ อ่า ลากคลุมไฟล์ให้หมดเลยแบบนี้นะครับ แล้วก็ทำการกดเมาส์คลิกขวา กดเมาส์คลิกขวา แล้วก็ทำการกด Copy เลยนะครับ กด Copy เลย ตูดเข้าให้ แล้วก็เข้ามาที่โฟลเดอร์ตัวเกมเต็ม GTA San Andreas นะครับ อย่าลืมติดตั้ง CLEO แล้วก็ ModLoader ด้วยนะครับ อ่า ให้เราทำการกดเมาส์คลิกขวาเลยนะครับ กดเมาส์คลิกขวาเลยแบบนี้ แล้วก็กด paste กดวางไปนะครับ กดวางเลย กด paste ตูดเข้าให้ โอเค เพียงเท่านี้ก็ทำการลง mod ภาพสวยเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค ตอนนี้เราได้เข้าสู่ตัวเกมแล้วนะครับ ตอนนี้เราได้ทำการลง mod ภาพสวยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า เห็นไหมล่ะครับ อ่า สังเกตดูดีๆนะครับ เห็นไหมล่ะครับ ภาพ ENB เปลี่ยนไปมากเลยนะครับ เหมือนกับของ GTA ภาคที่ สี่ เลยนะครับ อ่า ขอยืมรถหน่อย
Give me that fucking vehicle.
ขับรถไปเลย อ่า
Nice try, puto!
โอ้โอ
Thanks, man. Appreciate that.
ขับรถเล่นสักหน่อยก็แล้วกัน ไปกันเลย อ่า ภาพสวยมากเลยนะครับ อ่า ภาพสวยมากขึ้นเลย